มันเป็นความรักที่แสดงออกหรือไม่แสดงออกมันก็เป็นปัจเจกบุคคลเนาะ เราจะไปตำหนิอะไรเขาก็ไม่ได้นะครับผมมองว่า คนที่อยู่ใกล้ชิดแตงโมเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่เขาก็รักแตงโมทุกคนแหละครับคงไม่มีใครคิดร้ายกับแตงโมหรอกนะครับ เพียงแต่ว่า เราเป็นคนนอกนะฮะอีกอย่างเราก็ไม่ได้เป็นญาติพี่น้องหรือคนใกล้ชิดด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าคนใกล้ชิดก็คงรัก FC แฟนละครนะครับก็คงรักแตงโมนะครับ เหมือนกับ ผมเองเนี่ยผมก็รู้จักแตงโมนะฮะ ก็ รู้จักหมายถึงว่ารู้จักในฐานะที่เป็นแฟนคลับมากกว่านะครับไม่ได้รู้จักส่วนตัวนะครับ มารู้จักตอนเขาเรียกว่าอะไร มารู้จักแบบใกล้ชิดก็คือตอนตายแล้วนะครับตอนที่เป็นศพแล้วนะครับ ห่างกันประมาณเมตรหนึ่งอะอะไรประมาณนี้เมตรหนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่ตอนที่เผาศพนะฮะได้ใกล้ชิดตรงที่ว่า ได้ไปวางดอกไม้จันทน์ตรงที่เผาเลยนะครับ แล้วก็เป็นกลุ่ม บุคคลที่อยู่ในครอบครัว ได้ไปทำพิธีที่คริสตจักรตรงปทุมธานีก็คือเอากระดูกแตงโมเนี่ยไปฝังไว้ไปบรรจุไว้กับข้างๆกับกระดูกของพ่อของแตงโมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็รับรู้ความรู้สึกของคนใกล้ชิดญาติพี่น้องนะครับ ว่าทุกคนก็ ต้องการได้รับความยุติธรรมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้าแตงโมนะฮะน้าสาวน้องแตงโมหรือแม่หรือพี่ชาย คนใกล้ชิดโดยส่วนใหญ่เขาก็ต้องการได้รับความยุติธรรมทั้งนั้นแหละครับนะครับก็คงไม่ได้มีใครไม่หวังดีนะครับ เพียงแต่ว่าการหวังดีถ้าไปกระทบกับคนอื่นก็ไม่ดูไม่เหมาะนะฮะ ควรจะหวังดีโดยที่ไม่ไปกระทบกับใครเขานะฮะน่าจะดีที่สุดนะครับ สวัสดีคุณจันนะฮะสวัสดีคุณแอปเปิลนะครับ คุณหญิงชีวิตโสดนะครับ คุณคันนี่ป่ะคุณจรัญคุณทัชชีลานะครับ อยากจะให้คุยเรื่องอะไรครับผม อ๋อใครอยากว่าก็ว่าไปเหอะนะฮะเขาอยู่ต่างประเทศนะฮะอยากว่าอยากตำหนิอะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นจริงอย่างนี้เขาว่าเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็เข้าตัวเองนะครับก็เข้าตัว นะครับกรรมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ คือถ้าเราไปว่าคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าเนี่ย ผมมองว่าเดี๋ยวกรรมก็ตามเขาไปเองนะครับเพราะบางที การไปว่า คนที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเราไปว่าเขาไอ้ตรงจุดเนี้ย มันก็จะ กระทบกับชีวิตเขาแต่เมื่อเวลามันผ่านไปมันก็ผ่านไปนะครับแต่คนที่ว่าเนี่ยก็จะเข้าตัวนะครับ ผมคิดว่าคงไม่ฟ้องใครหรอกครับ เพราะฟ้องไปก็ไม่มีประโยชน์นะฮะเพราะว่าคนที่โดนฟ้องอาจจะถูกฟ้องก่อนหน้านั้น แล้วก็ถูกติดคุกติดตารางไปก่อนนะครับ บางคนอาจจะฟ้องไม่ได้นะครับบางคนอาจจะ เกิดอุบัติเหตุตายนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงตาย หรือเป็นเพราะว่าเขาปากเปาะนะฮะปากเปาะไปว่าคนนั้นคนนี้นะครับ ก็อาจจะตายได้เนื่องจากว่าเวรกรรมตามทันนะครับ เพราะฉะนั้น เราไม่รู้จริงเราอย่าไปพูดนะครับเพราะถ้าเราไม่พูดเนี่ย คือเมื่อพูดออกไปแล้วเนี่ยคำพูดจะกลายเป็นนายนะครับ แต่ถ้าเราไม่พูดเนี่ยเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็ควรที่จะ เขาเรียกว่าอะไรต้องสงวน ท่าทีสงวนคำพูดนะฮะถ้าอะไรที่เราไม่รู้นะครับ การที่เราไปตำหนิคนนั้นคนนี้ไปกล่าวหาคนนั้นคนนี้ ผมมองว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราไปกล่าวหาเขาว่าเราจะกรรมจะเข้าตัวเรานะครับกรรมจะเข้าตัวเรา บางทีเรื่องบางเรื่องคดีอาจจะตามไม่ถึงนะครับแต่กฎแห่งกรรมนะฮะตามถึงเสมอนะครับ กฎแห่งกรรมตามถึงเสมอนะครับ ก็จะสังเกตนะฮะคนที่มาให้ร้ายคนนั้นคนนี้ ในเร็ววันนี้ก็จะติดคุกทีละคนนะครับคนที่ให้ร้าย คนนั้นคนนี้โดยที่ไม่มีเหตุผล พาทัวร์ไปลงคนนั้นคนนี้โดยไม่มีเหตุผลไม่ใช่ข้อเท็จจริง คนคนนั้นก็จะติดคุกติดตารางนะครับ ติดตาราง เผลอๆอยู่ในคุกอาจจะถูก กระทืบตายก็ได้นะครับหรืออาจจะกินอาหารที่มีพิษตายก็ได้นะครับบางคน อาจจะรอดคุกรอดตารางนะครับอาจจะถูกรถชนตายก็ได้นะครับเพราะว่าปากไม่ดีนะฮะไปว่าคนนั้นคนนี้นะครับ ก็ มันเป็นเวรกรรมครับเวรกรรมเวรกรรมเนี่ยมันตามทันชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับ ไม่ต้องรอชาติหน้ากรรมมุนาวัตตีโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับ ใครด่าเราเราก็ยิ้มนะครับใครแช่งเราเราก็ยิ้มเพราะเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่า แล้วสักพักมันก็เข้าตัวเองนะครับ สักพักก็เข้าตัวเอง นะครับ สวัสดีน้องมะนาวแล้วก็น้องซาร่านะครับ ถ้าเราเป็นคนเลวนะครับแล้วเราเขาว่าเราเลวเนี่ย ก็ถือว่าไม่เป็นไรนะฮะถือเป็นการตักเตือนกันเพราะถ้าเราเลวจริงนะครับแต่ถ้าเราเลวไม่จริงแล้วเขามาว่าเราเลวเนี่ยมันจะเข้าตัวเขานะครับมันจะเข้าตัว นะครับ มันจะเข้าตัวนะครับ ถ้าเราทำผิดจริงเขาว่าเรา นะครับเราก็ปรับปรุงตัวเองนะฮะคนที่โดนว่าถ้าเป็นจริง แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นจริงอย่างที่เขาว่ามันก็จะเข้าตัวคนว่านะครับแค่นั้นเองนะครับมันก็จะเข้าตัว นะครับ ก็ไม่มีใครดี 100% หรอกนะครับเพียงแต่ว่าเราอย่าไปละลานคนอื่นเขานะครับเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะ ก็ฝากน้องณัฐวดีน้องมะนาวนะน้องมะนาวกับน้องซาร่านะครับถ้าอนาคตอยากเป็นนักการเมืองนะครับก็ต้องอดทน ต่อคำด่านะฮะคำตำหนิคำนินทานะครับ เรื่องบางเรื่องเนี่ยเราแก้ไขได้ไม่ทันหรอกนะครับต้องให้เวลา เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วหลังจากนั้น ข้อเท็จจริงก็จะปรากฏขึ้นในภายหลังนะครับ คนที่ว่าเราแล้วเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็เข้าตัวหมดนะครับเข้าตัวหมดนะครับ เล่าเหตุการณ์พบร่างให้ฟังหน่อยเสี่ยที่เจอร่างจะมา DSI พวกนี้ก็เสี่ยสมพงษ์เขาก็คงต้องไปให้การนะฮะว่าเขาเจอศพยังไงแต่มันก็มีวงจรปิดอยู่อ่ะ เขาก็คงอธิบายไปตามข้อเท็จจริงอ่ะนะครับ เขาก็คงอธิบายไปตามข้อเท็จจริงนะครับ คือเมื่อสมัยก่อนเนี่ยพี่เต้เนี่ยเวลาโดนคนว่าเนี่ยทนไม่ได้นะครับต้องออกไปตอบโต้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ ใครว่าไปก็ยิ้มนะฮะด่ามาไอ้เลวไอ้สัตว์ไอ้ชั่วนะครับนิสัยไม่ดีเป็นคนเลวเป็นคนคอร์รัปชันเป็นคนทุจริตยิ้มอย่างเดียวเลย ยิ้มอย่างเดียวแล้วเราก็นั่งคิดได้เราเป็นจริงอย่างที่เขาว่าไหม ถ้าเราเป็นจริงเราก็ต้องปรับปรุงตัวแต่ถ้าเราไม่จริง เราก็ยิ้ม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยไอ้คำพูดที่เขาว่าเราเนี่ยมันก็จะไปเข้าตัวเองนะครับ ก็จะไปเข้าตัวเอง คือเราอ่ะคือการเป็นนักการเมืองอะนะการเป็นนักการเมืองเราก็ ยิ้มให้เยอะนะครับ เอื้อเฟื้อต่อประชาชนผู้ยากไร้เอื้อเฟื้อกับคนที่เขาด้อยกว่าเรานะครับ แล้วคนที่เป็นมิตรกับเราเราก็ดีกับเขามีน้ำใจนะครับ แต่คนที่เขาใหญ่กว่าเราเขาไม่มีน้ำใจเขาทำอะไรไม่ดีไม่ถูกต้อง เราก็ว่ากล่าวตักเตือนนะครับถ้าเขาปรับปรุงตัวเราก็ให้อภัยแต่ถ้าเขาไม่ปรับปรุงตัว ทำตัวไม่ดีนะครับเป็นพิษเป็นภัยต่อประชาชนเราก็ต้อง ดำเนินการ ว่ากันไปตามกฎหมายนะฮะว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ การเป็นนักการเมืองที่ดีมันก็มีคนรักแล้วก็มีคนเกลียดนะครับผสมปนเปกันไปนะครับแต่ถ้าเป็นนักการเมืองที่อยู่ในอากาศหมายความว่าไม่มีคนรักและไม่มีคนเกลียดและไม่มีคนรู้จักเลย อันนี้แปลว่าใช้ไม่ได้เลยนะฮะคือเราเป็นอากาศนะครับ การเป็นนักการเมืองเนี่ยจะต้องมีคนรัก นะครับคนเกลียดคนเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเจอมาทุกรูปแบบแล้วนะฮะทุกรูปแบบนะฮะไม่พอใจเราอย่างงู้นอย่างนี้เอารองเท้าปาก็เคยเจอมาแล้วนะครับเอาลูกหินปาก็เคยเจอมาแล้วนะครับ เอาไม้ทุบรถดักรถล้อมรถก็โดนมาหมดทุกอย่างแล้วนะฮะ โดนขับไล่ก็โดนมาหมดแล้วโดนสาดโดนด่าสาดเสียเทเสียนะครับ โดนมาหนักๆทั้งนั้นฮะ และเราก็ยิ้มรับอย่างเดียวนะฮะยิ้มรับอย่างเดียวนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเขาจะเข้าใจเองนะครับ ใช่ครับเพราะเป็นนักการเมืองกันต้องยอม คือ เราต้องยอมทุกอย่างอะนะครับ เราต้องอดทนเนี่ยอดทนให้ได้ ให้เหมือนในหลวงรัชกาลที่9อ่ะก็ถูกตำหนิ จากคนที่ไม่ชอบเยอะแยะไม่หมดท่านก็อดทน นะฮะทำงาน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 จนชนะใจประชาชนส่วนใหญ่นะครับ เหมือนในหลวงรัชกาลที่10อ่ะไม่ตอบโต้ นะครับแล้วก็รอให้ความจริงเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับนิ่งอย่างเดียวนะครับไม่ตอบโต้นะครับ ยิ้มอย่างเดียวนะฮะไม่ตอบโต้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกมันเป็นบทหนึ่งของธรรมะนะธรรมะเกี่ยวกับเรื่องความอดทนนะครับ ความอดทนเนี่ยถ้าเราอดทนได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราจะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันว่างเปล่า ถ้าเราอดทนได้เราก็ไม่รู้สึกอะไรนะฮะ เราก็จะเป็นนักการเมืองได้เพราะเรานิ่งในการที่เราจะมุ่งมั่นทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็จะรู้ว่าไอ้นี้ทำไปใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์แล้วเราจะชดเชยคนที่เสียประโยชน์อย่างไรนะครับในการ balance ทุกๆอย่างนะครับ การที่เรายิ้มนะครับ ใครด่าเราว่าเรานะครับเรายิ้มอย่างเดียวเลยนะฮะเรายิ้มอย่างเดียว เรายิ้มตาให้เล็กๆที่สุดนะฮะตาเหมือนพี่เต้เนี่ยฮะตาเล็กยิ้มนะครับว่าให้อภัยนะครับ เมื่อเรายิ้มเราให้อภัยนะครับเราก็ไม่รู้หรอกนะครับ ไม่ได้เปรียบเทียบฮะ คือพ่อของแผ่นดินเนี่ย ก็เป็นการสอนประชาชนทั้งหมด65ล้านคนอะไรที่เป็นแบบอย่างที่ดีเราก็ควรที่จะเลียนแบบนะครับ เรื่องความอดทน เรื่องความพยายาม อย่างเช่นพระมหาชนกอย่างเงี้ยนะครับมุมานะพยายาม นะออกทะเลลึกนะครับก็จะต้องมีอุปสรรคนะครับ เมื่อผ่านอุปสรรคไปได้แล้วก็จะเกิดความราบรื่นนะครับเรียกความอดทนความอดกลั้นนะครับ สอนไงเขาเรียกว่าสอนให้รู้จักความอดทนนะครับ เขาบอกว่าอะไรนะถ้าเป็นนักการเมืองมีแค่เงินเดือนนะครับ ไม่มีงบประมาณอยากเป็นกันไหมนะครับคือณปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีรายรับไม่พอรายจ่ายนะครับ มีรายจ่าย 3.7 ล้านล้านนะครับมีรายรับอยู่ 2.8 ล้านล้านติดลบอยู่ประมาณ 9 แสนล้านนะครับ ไม่หิวแสงกับคดีแตงโมอีกเหรอนะครับ ก็หิวไงหิวเฉพาะตอน 7:30 นถึงประมาณ 8:30 นตอนที่แสงมันไม่ร้อนมากเกินไปนะครับหลังจากนั้นไม่ต้องการแสงนะครับ การที่เรายิ้มนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ตอบโต้นะครับ เหมือนกับว่าติต่างนะ ติต่างสมมุติถ้าเรามีคนต่อยเราใช่ป่ะมีคนต่อยเราถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ย แรงปะทะเนี่ยมันจะปานกลางถูกป่ะปานกลางแต่ถ้าเราไปสวนเนี่ย เราจะเจ็บตัวด้วยนะครับเราจะเจ็บตัวเยอะแต่ถ้าเราโดนต่อยแล้วเราไม่สวนเนี่ย เราก็จะเจ็บแต่ไม่มากนะครับไม่นานก็หายนะครับไม่นานก็หายนะครับแต่ถ้าเราสวนเนี่ยเราจะเจ็บนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยตามน้ำอ่ะอย่างเช่นเขาต่อยมาออกแรงมาอย่างมากเลยนะ เราไม่ไปปะทะนะครับเราไม่ไปปะทะเราหลบแทน แล้วเราก็ยิ้มเขาก็ต่อยวืดพอเขาต่อยวืดเขาก็เอ็นฉีกนะครับเอ็นฉีกหลังหักหลังแอนไปเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเขาเขาก็หัวทิ่มไปเองนะครับ เขาก็หัวทิ่มไปเอง เขาเล่นเราแรงมากแต่ปรากฏว่าเราไม่เอาหน้าไปรับไง เราไม่ได้เอาวัสดุในร่างกายไปสวน นะฮะเราก็ไม่เจ็บเราแค่หลบนะครับเราแค่หลบนะครับ พอเขาต่อยเรามาแรงๆเขาด่าเรามาแรงๆเขาตำหนิเราแรงๆสุดท้ายเนี่ยไม่มีใครรับแรงปะทะเขาก็ เรียบร้อยไปเองนะครับ บอกเหตุผลที่อยากเป็นนักการเมือง เหตุผลเดียวที่ผมอยากเป็นนักการเมืองคือได้อำนาจมา แล้วก็เอาอำนาจนั้น มาแก้ไขปัญหาส่วนรวมให้เป็นรูปธรรม แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน นั่นคือปณิธานที่ อยากจะเป็นนักการเมืองที่ดีนะครับ ไม่ปณิธานไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้มีปณิธานว่าหนึ่งคืออยากรวย นะครับอยากมีอำนาจสูงสุดในประเทศ แล้วก็อยากคอร์รัปชันให้รวยมากที่สุดในประเทศแล้วสุดท้ายถูกจำคุกถูกหนีคดีไอ้ตรงนี้ไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตนะครับเป้าหมายในชีวิตคืออยากเป็นนักการเมืองที่ดีทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ประชาชนเห็นเราละแล้วก็ขอบคุณเรานะฮะแล้วเราก็มองว่าการเป็นนักการเมืองที่ดีทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมมันคือการทำบุญอย่างหนึ่ง เหมือนการทำบุญกฐินการทำบุญแบบวิปัสสนาหรือการทำบุญแล้ว บางทีเราอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากได้แต่เราได้ความสบายใจ นะครับ เราได้ความสบายใจ เราได้เห็นรอยยิ้มของพี่น้องประชาชนที่เขาได้รับการดูแลจากนโยบายของเราจากการบริหารจากเราจากการ management ทรัพยากรจากเราตรงจุดนี้ ก็คือความสบายใจความสบายใจมันก็คือความสบายใจไงก็คือสบายใจก็คือสบายใจ ถ้าเป็นนักการเมืองแล้วอยากรวย อยากมีอำนาจผมถามว่าอำนาจมันอยู่จีรังไหมมันไม่จีรัง เงินทองมีมันอยู่จีรังไหมมันไม่จีรังยั่งยืนครับ นะครับ มีอำนาจก็เสื่อมอำนาจ มียศเสื่อมยศนะครับมีตำแหน่งก็เสื่อมตำแหน่ง ไม่มีอะไรอยู่กับเราจีรังยั่งยืนนะครับ สิ่งที่จะอยู่ยั่งยืนคือความทรงจำ ที่เราทำให้ กับใครไว้แล้วเขาจำเรานะครับ ไอ้สิ่งที่เขาจำนั่นแหละนะครับถ้าจำในเรื่องที่ดีเราก็จะรู้สึกดี นั่นคือสิ่งที่ นักการเมืองดีๆเขาอยากได้จากประชาชน ชีวิตคนเรามันสั้นนะครับมันไม่ได้ยืนยาวมากนะครับอย่างชีวิตพี่เต้เนี่ยก็ผ่านมา43ปีละกี่วันเนี่ย43ปี43ปีคูณ3 6 4 5วันผ่านมา 15,000 กว่าวันแล้วนะครับ ถ้าตาย60นะฮะถ้าตาย50ก็เหลืออีก7ปี อีก 2,500 กว่าวัน ใน 2,500 กว่าวัน เราก็จะเหลือลืมตาอยู่วันละประมาณ10ชั่วโมงเองถูกปะ 10 ชั่วโมงก็ประมาณ 25,550 ชั่วโมงในกรณีอยู่7 ปีแล้วตายนะฮะแต่ถ้าตาย60ก็อยู่นานหน่อยตาย70ก็อยู่นานมากขึ้นตาย80ก็อยู่นานอีกหน่อยนึงนะครับชีวิตคนเรามันสั้นนะฮะตายไปไม่เหลืออะไรฮะ นะครับตายไปไม่เหลืออะไรนะครับไม่เหลืออะไรดูพ่อผมเด็กด้านหลังเห็นไหมพ่อผมโคตรหล่อเลย นะฮะ พ่อผมโคตรหล่อเลยฮะ อยู่กับผมได้69 ปี แล้วก็ตาย ตอนนี้ก็เป็นกระดูกอยู่ข้างบนห้องนะครับผมก็เก็บกระดูกไว้นะครับตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือเหลือแต่กระดูกนะฮะที่ใส่ในโกศเล็กๆนะครับ แล้วเหลือไว้แต่ความทรงจำที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับลูกกับเมียกับคนรอบข้างกับญาติสนิทมิตรสหายนะครับ แล้วเขาก็จะพูดถึงนะครับว่า คนนี้เป็นคนยังไงทำความดียังไงทำความเลวยังไง มันผสมปนเปกันไปสุดท้ายมันก็คือว่างเปล่ามันเป็นความทรงจำแค่นั้นเองนะครับมันเป็นความทรงจำเพราะฉะนั้นเนี่ยในห้วงที่เรา มีชีวิตอยู่เนี่ย เราก็ควรที่จะ ทำประโยชน์ให้กับ ส่วนรวม แล้วก็ครอบครัวคนใกล้ชิดให้มากๆนะครับเมื่อเราตายไปเนี่ยเขาจะได้คิดถึงเรานะครับ เขาจะได้คิดถึงเราฮะ เงินทองเนี่ยมันมีมากไป มันก็ใช้ไม่ได้หรอกเมื่อมีอายุทุกคนจะรู้เองว่าเงินทองเนี่ยมันใช้ไม่ได้มาก ถ้าเราแค่อยู่แค่กินนะ เรากินไม่ได้มากเลยนะฮะกินได้แค่มื้อครึ่งนะครับ นอนอยากจะนอนมากก็นอนไม่ได้เพราะว่าพออายุมากปุ๊บระยะเวลาเนี่ยเริ่มนอนน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับร่างกายมันก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนตอนสมัยหนุ่มๆสาวๆนะครับ ร่างกายก็โรยลาลงไปนอกจากว่าเราอะดูแลร่างกายเพื่อยืดอายุการใช้งานของร่างกายเราให้มันยาวนานขึ้นแค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรฮะเรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำตรงจุดนั้นไปก่อนนะครับ ฟ้าเขาลิขิตให้เราเป็นยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นไปแล้วเราก็ทำหน้าที่ตรงจุดนั้นให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนประชาชนจะรักจะชอบอะไรก็แล้วแต่บวกลบคูณหารขอให้บวกนะครับ บวกลบคูณหารขอให้บวกแค่นั้นก็พอใจแล้วนะครับ ใครจะว่า ใครจะตำหนิใครจะติฉินนินทานะครับ เราต้องภูมิใจนะครับที่เขาติฉินนินทา ต่อว่าเราตำหนิเราด่าเรานะครับแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยเขายังมีเราอยู่ในหัวใจของเขาแม้จะไปอยู่ในหัวใจของเขาด้านไม่ดีก็ตามนะฮะแต่เราก็ยังอยู่ในหัวใจของเขานะฮะ แต่ถ้าเราไม่ได้อยู่ในจิตใจของเขาเลยคือเขาไม่พูดถึงนะครับเขาไม่เอ่ยถึงทั้งความดีและความเลวเลยแสดงว่าเราไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลยนะครับ คือพี่เต้คิดยังไงกับจีนเทาก็ถามว่าไปว่าเขาจีนเทาอ่ะแล้วเราคนไทยมีสีเทาบ้างไหม หรือสีดำเยอะนะฮะอย่าไปว่าจีนเทาเลยนะครับ นักการเมืองดำก็มีนักการเมืองเทาก็มีอย่าไปว่าแต่เขาเลยว่าจีนเทานะครับ ถามว่าเราไปว่าเขาเทาเนี่ย ของเราเนี่ยมันขาวเหรอ ถูกปะ จริงไหมมิสเตอร์โต เราไปว่าเขาจีนเทาแล้วเราเทาหรือดำ ตัวเราเนี่ยเทาหรือดำนะครับเราไปว่าเขาเนี่ย ถ้าเรายังไม่รู้ว่าตัวเราเทาหรือดำเนี่ย เราอย่าไปว่าเขา ถ้าเราบอกว่าเราเป็นไทยเทาหรือไทยดำเนี่ยแล้วเราไปว่าเขาจีนเทาเนี่ยก็ต้องถามว่าเขากับเราเนี่ยใครชั่วกว่ากัน คนที่ไปว่าเขาจีนเทาอ่ะ แล้วตัวเขาเนี่ยเทาหรือดำ ถูกปะ เราดีกว่าเขานักหรือเราจึงไปเรียกเขาว่าจีนเทา สวัสดีพี่สันพิสิทธิ์นะครับ ยิ่งคนมีอำนาจ กับมองเห็นประชาชนเหมือนมด ก็โดยจำนวนคนที่มีอำนาจจำนวนมากก็จะเห็นประชาชนยิ่งกว่ามดอีกนะครับคิดจะรังแกก็รังแกนะครับ คำว่าจีนเทาหมายความอะไร คือเขาก็เหมือนกับว่าเขาทำธุรกิจผิดกฎหมายก็ต้องถามว่าคนไทยเนี่ยทำธุรกิจผิดกฎหมายเยอะไหม แล้วสมมุติถ้าเขาบอกว่าไทยเทาบ้างอะเราจะรู้สึกไง เราไปบอกเขาว่าจีนเทา ระหว่างจีนเทากับนักการเมือง ไทยเนี่ย ใครเทาหรือใครดำมากกว่ากัน พี่สันพิเศษ ระหว่างจีนเทานะฮะกับนักการเมืองไทยเนี่ยมันเทาหรือดำตกลงใครเลวกว่ากัน นักการเมืองไทย ไทยเนี่ยไม่เทานะดำ <laughs> เราไปว่าเขาเทา เราไปว่าเขาจีนเทานะครับสมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่ไทยเนี่ยจะกู้กรุงศรีอยุธยาคืนมาครั้งที่สองเนี่ย เราเนี่ยไปขอความช่วยเหลือเขานะให้เขามาตีทางตอนเหนือของเมียนมาไม่งั้นนะเราก็ตกเป็นเมืองขึ้นของเมียนมาไปตลอดกาลนะครับ นี่แหละเราเนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากจีนเนี่ย จีนของเขาเนี่ยอาจจะมีเทาบ้างดำบ้างขาวบ้างนะครับแต่เขาก็ช่วยเรานะ แต่เขาก็ช่วยเรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปว่าเขาเลยว่าจีนเทานะครับ พี่เต้ถามว่าสวที่มีอยู่เนี่ยสีขาวหรือสีเทาหรือสีดำไอ้ที่มีอยู่เนี่ยสวขาวเดาทำ สีขาวสีเทาหรือสีเทาตุ่นๆหรือสีดำสวเนี่ย เพราะฉะนั้นเราอย่าไปว่าเขาจีนเทาเลยนะฮะ ถ้าเราเทาเขาเทาเราจะไปว่าเขาทำไมก็พอกันนะฮะ บางทีเนี่ยเขาแค่เทานะเราดำเลยนะ <laughs> น้องซาร่าบอกว่าสวนี่ดำเลยพ่อ ดำเลย เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปว่าใครเขาว่าเทาหรือดำนะครับในเมื่อเราเนี่ยก็ตุ่นๆเหมือนกันนะฮะเราก็ตุ่นๆเหมือนกันก็อย่าไปว่าเขานะครับ โอ้ 3 ทุ่มแล้วนะครับคุยนานไม่ได้นะครับ เริ่มง่วงนะครับ เริ่มง่วงแล้วนะครับ ตำรวจไทยสีอะไรก็มีทั้งสีขาวสีเทา สีเทาตุ่นๆสีดำสีดำเมี่ยมก็มีหลายสีอ่ะนะครับมีหลายสี โอเคนะครับคืนนี้พอหอมปากหอมคอฮะในการพูดคุยกันในคืนนี้ฮะผสมธรรมะไปหน่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ